นั่น
เสียงดังอยู่
มันแต่ตัวน้อยแท้
บ่ตัวนี้ดอกตัวนี้ เอาเบิ่ง
โอ้
พูนเจ้าสว่ามันตัวเบิ่งมัน
ตัวใหญ่
จึด
โอ้สอง
พูนอ่ะสองพุ่นอ่ะ
สองตัว
เอ
อ้าได้สองตัวเลยพี่น้อง้บังเดียว
ย
สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่ มาแนวใด
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
มาเห็นแนวใดมื้อนี้พ่อใหญ่
เอาไม้ป่ามันใส่ปลาไหลตัวนี้
ใส่
ครับสวัสดีครับ <coughs> ใส่บังนี่ครับบ้านนี้
ใส่บังลั่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใส่บังไว้ก่อน เทียมันหาบ่ได้มันมันถือเป็นบางช่วงที่มือหนึ่งก็ได้มือหนึ่งก็บ่ได้ที่ครับ
จ้ะบ่คือตอนน้ำขึ้นหลายๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น แต่ว่าปลามันแบบ มันจากส่งเขาหู้ที่สุมือนี่
จ้ะ บ่เป็นตามันคือช่วงหั้นพี่น้องบ่นว่าเรา สิเอามาไว้มื้อใดจั่งซี้อยากมาหามื้อใดก็ได้ต้องหาไว้ก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น เพราะว่าแนวจังซี่นี่มันหายากแน่อยู่ดิ
บางหั้นน้ำขึ้นหลายใส่
ช่วงน้ำขึ้นน้ำฝนตกหันนะ ใส่จังใดก็ถือก นี่ครับ เอาเอาแนวปลายปากนี่ดิ
ให้มันถือกินติพ่อใหญ่
ได้กินกะเขาตัว ก็ตัวเขาก็ไปแล้วกูล่ะ
ใส่แล้วใส่ทางใด
ไปกับบักปีกไปทำกันทางบุญแล้ว
<laughs> ไกลกันบ่ได้กำลัง
อืม
ปีกกำลังไกลกันบ่ได้
ขึ้นไว้ เสียบลงไป นี่
เสียบพี่ติพ่อใหญ่บ่เสียบเทิงบ่
บ่ดิ นี่บ่เสียบนี่เดี๋ยวแล้วคือใบบังบ่ติงแล้ว
อืม
ไปไปเรื่อยๆเฮาบ่
บ่ไปหาอะไรหนูเลยลัง
ลังมันก็มาน้ำมันละลัง เมื่อกี้น้ำมันขึ้นไปพุ่นมันก็
อืม
ปลามันก็ขึ้นไปเนาะบัดนี้น้ำมันลงได้บัด
แม่น น้ำหลายตะกี้เนาะ บัดนี้น้ำลงมันก็สิเข้ารูอยู่สางอยู่หยังไปนั่นแหล้ว
เขาอยู่น้ำมันนี่ละ ใส่อีกแล้วพี่น้องโอ้ บังรันใหญ่ บังรันใหญ่ต้องเขาตัวใหญ่ดินี่
บังลั่นแสนตอนพี่น้อง
<laughs> มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำบุเสาบัดดิเพิ่นนี่ มันเข้าไปแล้วออกบ่ได้ดอกกันเพิ่นได้เข้าแล้ว
ยามสวยปานใดก็ได้ติ
สวยมันได้ก็ได้ แต่ว่าเฮาก็มายามแต่เช้าคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าเฮา ก็มีน้องเฮ็ดน้องใหม่ไปคือกัน อีกหน่อย เตียบ่อิ่ม โอ้หอมหอม
อุ้ย
ปลาตัว
ปาด
ถึงว่า จังได๋สิได้ปลาเข็งหน่อยอีกคนนี้เดี๋ยวนี้ปลาบ่อนดีดี
พุ่นเด็กน้อยเขาเอาอยู่เลาะบ้าน
กินดิช่วงนี้
อ๋อ เสียงปลาบ่อนตามโลด
เนี่ย ทำการใส่แล้ว นี่
อันนี้ไม้ขัดปากพ่อใหญ่
นี่ไม่คำคำปากคำบ่อยบังตี
อืม
เดี๋ยวเข้าทางเลยแล้ว ว่าเด้อพื้นว่าเด้อ จับขึ้นตึบเลยเด้อ
ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วพ่อใหญ่
โอ้อยู่ โอ้อยู่ อุ้ยเอารักไหมรักงามสิ สมพรบ่อยู่หรือไหม
ได้บ่นี่
ได้
มันงามน้อยโพด
มันรับ นี่ ไปแล้วเด้อแล้วแล้ว ไปง่ายๆ ไปไปอีก นี่ท่านแล้วอยู่
ใส่มาได้จักบังแล้วพ่อใหญ่
ไปมาหลายบังแล้วดิ <coughs> แต่ว่าตัวนี้นี่ มักทางไหนดีเนาะนี่เนาะ
ทางสร้างอยู่แล้วคิดว่า
ทางเอาที่หลังนึงแล้ว ไปหลังนี้เอาฟังทางนี้ครับ
สร้างนั่นไปใส่แล้วติพ่อใหญ่ฟังทางนั้น
โอ้ยไปบ่ได้
ข้ามน้ำไปบ่ได้ อ้าวคือใส่ห่างกัน
ไปน้อยละ หาจังหวะใส่นี่ เอาว่า ใส่เอาโลดดิ งูปลาไหลอยู่ที่นี่ต้น
อยู่ไสน่ะรูมัน
อะการไฟห้อง มันก็ต้องเฮ็ดหมองให้ สิกัน นะ ไปแล้ว บ่พลาดนะกันสิอยู่สิกินนี่ไหม พี่น้องมาก็ได้อยู่ได้กินอยู่เด้ล่ะ <coughs> ตะกี้เพิ่นสานเราดิ งาว
สานงาว่าติ
อันนี้เฮาสานบ่เป็นเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้บาด เอาไม้ค้ำพร้อมดิ ค้ำเพื่อหยังค้ำเพื่อว่า เวลาปลามันมาเข้า
ยาม ยามปลาดันเข้าบั้งบ่ถอยว่าติ
บัง บังมันสิบ่ดิ้น ไปแถวเนี้ย ไปอีก โอ้ หากินอยู่ไกลหน้าได้เหมือน โอ้งาตัวนี้คือหลมแต่ว่า หลมก็ได้เยอะหรอกว่า เหลืออีกสองบัง ก็เลี้ยวอื่นมาลุ้นกันเลย ได้บ่ได้ โอ้
ดินแก่นเดี๋ยวว่าไง
บ่ มันเลิก ยันบังผู้ภาพไม่ผู้นั่นงั้นอีก ต้องใส่สองแล้ว เดี๋ยวบ่ได้ นี่
โอ้เสียงปลา เสียงปลากระเดิดแต่ปลาเข็ง
เอา ไป
เป็นได้พ่อใหญ่ ยามมาได้บักหลายบ่ถืกจักบั้งพี่น้องมันถืกบั้งเดียวนี่
จะมันอึดขัดกับปลา
หายากแล้วจ้ะท่าน เป็นตาตัวใหญ่บ่พ่อใหญ่
แต่ว่าสิตัวงามอยู่ดิยังต่ำแห้งอยู่ นาน
ปื๊ดตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่เลย คุ้มอยู่หรอกวะ
โอ้ได้ตัวเดียวก็คุ้มจ้ะ โอ้พ่อใหญ่
ตัวเขาบ่ทันแล้วเด้ยังอีกอยู่ดิ
เอาฝากเฮ็ดไว้นะมันสิออก
เอาจับไว้ จับปากไว้ เดี๋ยวไม่ให้เลย
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะเอาใส่ถุงปุ๋ยจ้ะพ่อใหญ่ก็บ่ถุงอันนั้นมาคือเก่า
เอาไปถุงแทงออก หลายนี่ละหลายบ่หลายดอก
โอ้วันสิบ่ได้จักตัว เอาวันบังหนึ่งอยู่นี่แม่นติ เป็นไดพ่อใหญ่ คือบ่ ติ
ตัวน้อยเห็น
หืม
หยุดตรงเร่งเร่งเร่งนี่ไหม
โอ้
คือบังล้านแสนแล้ว
เอาหก
โอ้ย <laughs> ตัวนิ้วมือนี่แหละ
เอาลงตำๆโอ
น่าน้
ตัวใหญ่อยู่เด้อล่ะพ่อใหญ่ โอ้งาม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 อยู่
โอ้ยตัวนี้คือเป็นสันคือปิ่นท้อง
เอาคือสิเป็นตาตายแท้ บ่ตายดอก สิฟงลงลงน้ำเด้อพ่อใหญ่
หายปวดปลาไหลดินี่พี่น้อง
เพิ่นกินเหยื่อหลายติพ่อใหญ่
อืมนั่นน่ะ ออกแล้ว
เพิ่นกินเหยื่อหลายเพิ่น อาการหล่อแหล่
บอกเรา
ได้จักโตแล้วพ่อใหญ่ เอาตัวน้อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะสามสี่บ่แม่นติพ่อใหญ่
สาม สามที่ตัวนี่ล่ะ
จ้ะ
เออ เป็นหมองแล้วเขาเป็นหมองแล้วปลาไหลน้อยแล้ว
ปลาไหลเบิดละติใส่คักหลายเนาะพ่อใหญ่
<laughs> ใส่เข้าไปหำจนวันลึงเลย
พอหำได้บ่บุมื้อนี้
<laughs> ก็สิได้ยุ่นละ ได้จนว่าปลาไหลลึง วันนี้เขาต้องง่ายมองแล้ววันนี้ อ่ะนี่นี่ละเดี๋ยวไอ้บังเดียวนึง
บังเดียวเด้อสองสามบัง
โอ้
คือบ่พ่อใหญ่
โอ้ปลาถึงแล้ว นี่นี่เสียงดิ้นอยู่นี่
แม่นอยู่ติพ่อใหญ่
แม่น
โอ้โห
เนี่ย
ตัวใหญ่แน่ไข่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตัวนี้เนี่ยอยู่ดอกฟังเสียง เอา เบิ่งเด้อ
โอ
นั่น
้
นั่นดิ้นดงดงอยู่
พี่น้องเห็นบ่เห็น
เฮ้ย ได้
มื้อนี้เอาใส่
ได้มันจะได้โลอยู่ติวะ
เอาใส่ถุงปุ๋ยจ้ะพ่อใหญ่
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ใส่ถุงเหรียญทางออก
เอาใส่ถุงแด่เพิ่นอันนั้นน่ะ เพิ่นซี่ออกเหียนำทาง
เสียเปรียบ
<laughs>
ไปเอาเหลืออีกอยู่
เป็นไงพ่อใหญ่
ถึงตั้งสองวะ
ถือทั้งสองเลย
สองบังสุดท้ายถือเบิดเลย
อืมตัวใหญ่บ่พ่อใหญ่บ่คือ
ตัวตัวงามอยู่ฟังเสียง เอา เนี่ยมัน นั่น
ดังตึกเอาติ
มันดังแห้งเติบ
เอาย้อนลงต่ำๆเด้อพ่อใหญ่
มันบ่ออกดอกทงดีปัน เบิ่งมันน่ะ จึดพูดน่ะสองพุ่นน่ะ
โอ้สอง สองตัว
เอ
ป้าได้สองตัวเลยพี่น้อง้บังเดียว
ย
โอ้
เดี๋ยวถึงอีกด้วยนี่ พอสองบังเย็ดกันนี่ถึกเลย มันไปเสียเปรียบทางพุ่นแล้ว
โอ้บังหันได้สองตัวเอาก็เป็นซื่อๆหั่น
นี่เด้ เสียงดังอยู่
มันแต่ตัวน้อยแท้
บ่ตัวนี้ดอกตัวนี้ เอาเบิ่ง
โอ
พูด้ เจ้าสว่ามันตัวน้อยบาทเนี่ย
ตัวใหญ่ต้นแม่พ่อใหญ่ ป้าพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่
<laughs> แม่บาทเนี่ย
อืดไปพุ่นเถาขึ้นไปพุ่นพ่อใหญ่ ขึ้นไปสูงอยู่นี่มันไกลน้ำ
ไปไปไปเอาไปบัด
มันบ่ได้
ใกล้กับบ่บ่ย่านบ่ว่าบ่มันถงเหลือ ถงเหลือนี่ย่านเลย
เบิ่งบ่ได้คักแล้วพ่อใหญ่ เปิดหนักเลย
เดี๋ยวบัดสิได้ ไปอ๋อ
เดี๋ยวจังถ้าไปเบิ่งอยู่ สูงๆพุ่นพี่น้องมันนี่มันอยู่ไกลน้ำเพื่อพาดมา
เว้ยกูบ่อยู่ที่ปลาไหล ช่วยอยู่ที่
<laughs> มันตัวใหญ่คันเป็นได้มากก็เสียดาย วานสิบ่ได้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันมีหมองโชคหมองหมานอยู่หั่นล่ะ
โอ้ ไข่อยู่ไข่อยู่ว่าแม่นสิบ่ได้ แนวไว้ถ้าให้เพิ่นกิน
มันก็จะวันตัวนี่ไหม
เอามีลูกแล้วต้นน่ะ
อืม
ท้องไข่ของรองอยู่น่ะ
มาสู่กันที่นี่
โอ้ เบิ่งดูพ่อใหญ่ บ่ต้องเทเด้อพ่อใหญ่หันหันหันปากลง
เที่ยวดอก
เออหันปากลง
เออ ไม่ให้แต่ว่า
ก็ตัวใหญ่ไหมพ่อใหญ่ ประมาณนั้นพี่น้องตัวบักใหญ่เลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็มี ก็มีตัวก็มีตัวน้อยตัวใหญ่กันแหละ โอ้พี่น้องเห็นบ่น้อยเนาะ
โอ้ ตัวโซ่กันนะพ่อใหญ่
อืมหมื่นวะ
ตัวใหญ่ๆโซ่ยักตัวมันกันน่ะโอ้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 ออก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 นี่ตัวใหญ่นี่
มันหมื่นมันหมื่น
ปู๊ดตัวบักใหญ่เลย
โอ้โซ่บ่ได้หรอก
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
หมื่นมันหมื่น
เพีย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 
เพราะมันออกนี่เอา
โอ้พุ่นน่ะ
เดี๋ยวจังสิจังสิเห็นได้
ตัวบักใหญ่เลย
เอาสองเลย
พ่อใหญ่หมุนลงนี่หาบ่เห็นเด้นี่เอาตัวนี้คือเป็นละล่า
กินเงี้ยหลาย
พอแล้วพ่อใหญ่พอแล้วพอแล้วเอาพ่อใหญ่บ่เห็นแล้วเด้นี่ เพียตัวเพีย
อ่ะไปใส่ โอ้
โอ้ผมพี่น้อง
โอ้
ตัวใหญ่คัก
เฮียพี่น้อง จับไปแล้วโอ้พอตรงแล้ว
ตัวนี้เพิ่นเป็นละล่าเนาะ
เดี๋ยวก็เศร้า เนี่ยเดี๋ยวก็เศร้า
อืม
เอาออกมาอีกแล้วนี่
ไสล่ะ สิบ่เห็นเด้พ่อใหญ่เอ้ย
เฮีย
ตัวน้อยต้น
ตัวพ่ออ้อมแล้วนี่
อืม
นี่ตัวน้อย
ไอ้ต้นมัก
<laughs>
ซ้ำนี่ต้นมัก อ่ะพ่อใหญ่ลาพี่ลาน้องเฮา
ตัวนี้คือกันเดี๋ยวจะ
อ๋อเพิ่น
หายปวดกัน
เพิ่นบ่เป็นตาไหวติพ่อใหญ่
มันต้องมี มันต้องรักษามันเป็นดิโอ้ย มันเป็นยังดอกขันนี้เลี้ยวปานนี่
ตัวน้อยๆนี่ดื้อคักเด้นี่
อ่าเอาแล้วปาน ไอ้ไอ้พี่น้องมึงเนี่ยเห็นบ่ นี่เห็นอยู่บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้อ นี่ละเสาหนึ่งเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ละพี่น้องเสานี่เขาที่ได้
อันนี้ของมื้อนี้เด้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แปดสองโลบัดนี้บัดนี้
เด้อ
ตัว
ตัวบ่หลายแต่ว่ามันตัวยาวแล้วมันทั้งตัวใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ดิ
ก็เลยโอ้บายขึ้นหนักกว่านี้พุ่นล่ะพี่น้อง
ทวด โอ้
งามงามงาม
แรงบัดเทียมีโอกาสเขาก็สิใส่อีก
จ้ะ
เทียพี่น้องมาเยี่ยมมายามที่เขาก็ จะได้มีให้กิน
แม่นจ้ะ
คันเขาไปซื้อนี่ จะโลละสองร้อยห้าสิบนี่เขาเจ้าขาย
จ้ะคันเราขายขายถูกอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เขาขายขายเพิ่นถือเพิ่นมาต่อเอาจะโลละร้อยห้าสิบเพิ่นว่าโอ้ยก็ขายเจ้าบ่ได้เด้อซั่นว่า หายากมันบ่คุ้มนี่สำหรับว่า
จ้ะ
เอาครับพี่น้องก็ ติดตามเบิ่งเลยว่าเบิ่งว่าผมมาใส่รันนี่มันได้หรือบ่ได้ อันนี้บ่มีการสร้างภาพเลยครับคันได้คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้เลยผม
จ้ะ บ่ได้ก็กลับคืนกิน
ครับ
บองปลาแดกอยู่สวน
แต่ว่าที่แน่ๆก็มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอก
ค่ะ
ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็สวยแล้ว เป็ดก็ทันปล่อยอยู่ผมก็สิรีบขึ้นไปปล่อยเป็ดปล่อยหยังกัน ห้องตายแล้วบาดนี้มันลักออกคอกแล้วกู
จ้ะ
มื้อนึงลักออกคอกได้ไปใครอยู่ข้างคอกเต็มอยู่
<laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ครับผมมื้อนี้ก็ ไปครับก่อนกับซองเฮาสิไปไหนต้องไหนก็จังติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับเช้านี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ